โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TRIGGERMAN นะผมอยู่กับเกม Minecraft ครับผมเนาะ ซึ่งวันนี้ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว แอดออน อุลตร้าแมน เซต นะผมเนาะ ซึ่ง แอดออน นี้มันเป็น แอดออน ที่บอกว่าผมเอ้ยดูแล้วมันเจ๋งมากเลยครับผมเนาะผมชอบ แอดออน นี้มากเลย ก็ แอดออน นี้ก็ เดี๋ยวใครที่อยากเล่น แอดออน นี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปผมเนาะ โอเค อย่างแรกเลยหลังจากที่เราลง แอดออน เสร็จปุ๊บกดที่ Inventory ครับผมเนาะแล้วก็ไปที่หมวดหมู่ที่เป็นอาวุธแล้วก็เกราะ ลงมาด้านล่างก็จะมี Access Card ถึงสาม Access Card เนาะ อย่างแรกก็คือ Set Access Card Jeet Access Card แล้วก็ Jagras Access Card ครับผมเนาะ โอเค อย่างแรกเลย มาที่ Ultraman Set Access Card ครับผมเนาะนี่ครับผมเวลาเราถือไอเทมจากเออนะ Access Card ของ Ultraman Set ปุ๊บมันจะเป็นการถือ Access Card แล้วก็ถือ Set Riser เลยผมเนาะดิ นี่ เจ๋งมากเลยทุกคนดู แล้วก็กดค้างไปเลยครับผม โอเค พอเรากดค้างปุ๊บเราก็จะได้ นี่ medal ถึงสี่ medal ครับผมเนาะ โอเคเริ่มแรกจาก Zero Seven แล้วก็ Leo Medal กดไปเลย แล้วเราก็กด Fusion เนี่ยผมจากนั้นก็กด Transform ไปเลยกดแปลงร่าง ไม่งั้นผมเราก็จะกลายเป็นอุลตร้าแมนเซตร่างอัลฟาเอทนะผมเนาะ นี่ สวยมากเลยทุกคนดูดิ โมเดลสวยมาก แล้วก็กด off ไป ต่อไปก็ อุลตร้าแมนเอสแล้วก็ทาโร่ครับผมเนาะ ก็กดไป ก็กดแปลงร่าง แล้วก็กดแปลงร่างอีกที นี่ครับผมเราก็จะกลายเป็นอุลตร้าแมนเซตร่างเบต้าสแมัชครับผมเนาะ นี่ แล้วก็กด off ไป Access Card แล้วก็ร่างต่อไปก็คือทีก้าไดนาแล้วก็ไกอาเมดอลผมเนาะ ใส่ไปแปลงร่าง ก็กดอีกที่นึง นี่ครับผมแล้วก็จะกลายเป็นอุลตร้าแมนเซตร่างแกมมาฟิวเจอร์ผมเนาะ ซึ่งส่วนตัวผมชอบร่างนี้มากๆเลยก็คือโดยเฉพาะกับท่าเอ่อแกมมาอิลูชันนะ
ガンマイリュージョン。
โอเค ต่อไปก็กด Access Card ไปจากนั้นก็ Ultraman Zero Beyond แล้วก็ Jade แล้วก็ Belial Atrocious ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็กด Fusion แล้วก็กดแปลงร่างครับผมเนาะ ปึ้ง โอเคครับผม เมื่อเรากดแปลงร่างอะไรนะ เอ่อ อุลตร้าแมนเซตร่าง Delta Rise Core มันก็จะกลายเป็นประมาณนี้ครับ อ๋อ แล้วก็อย่างหนึ่งครับผม ผมลืมบอกไป ตัวทุกตัวของอุลตร้าแมน เอ่อ เซตทุกร่างก็คือจะจะมีอาวุธออกมาด้วยครับผม ซึ่งร่างนี้ก็จะมีอะไรนะ เอ่อ เบเลียร็อก ส่วนร่างต่างๆของร่างอื่นๆอย่าง Alpha แปด Delta เอ Delta Smash แล้วก็ Gamma Flanger ก็จะมีอะไรนะ Ultra Set Riser มาครับผมเนาะ โอเค กด off ไป จากนั้นก็ตัวต่อไปครับผม อุลตร้าแมนจีดนะผมเนาะ แล้วก็ใส่ medal ไป จากนั้นก็ฟิวชั่น แล้วก็กดแปลงร่างไปเลย นี่ครับผมเนาะ นี่เราก็จะกลายเป็นอุลตร้าแมนจีดร่าง Galaxy Rising ครับผมเนาะ ซึ่งอาวุธก็จะมีอะไรนะ อุลตร้าแมน เอ ไม่ใช่ดิ เอ่อ อุลตร้าเซตไรเซอร์เป็นอาวุธเนาะ เออ แล้วก็กด off ไป ต่อไปก็ Access Card ตัวสุดท้ายก็คืออุลตร้าแมน เอ ไม่ใช่ดิ จากลาจักเลอร์ นี่ผมเมื่อเราถืออะไรนะ เอ่อ Access Card ไป มันก็จะมีนี่ผม มันจะเป็นอะไรนะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ Dark Set Riser ครับผมเนาะ แล้วก็กดค้างไปครับผม เอ่อ กดอีกทีครับผม นี่ครับผม เมื่อเรากดค้างปุ๊บเราก็จะได้เป็นอะไรนะ นี่ครับผม medal ต่อไปก็กดค้างไปเลย กดกดค้างอีกทีครับฟิวชั่น นี่ผมมันจะมีอะไรนะแอนิเมชันกับ medal มาครับผมเนาะ แล้วก็กด transform ปึ้ง แล้วก็จะกลายเป็น Tri King ครับผมเนาะ นี่มันจะเป็นสัตว์ประหลาดอะไรนะ เออ ของจักราจักเลอร์ในการแปลงร่างครับผม โอเคครับผม นี่ก็คือเป็นทั้งหมดของ Access Card ของ Ultraman Set นะครับผม ต่อไปก็อาวุธมันนะผม อาวุธมันก็จะมีถึงสามครับผมเนาะ อยากเล่นเลย Set Riser นี่ อาวุธ Set Riser ผมเนาะ ก็สามารถตีได้เป็นดาบเนาะ ต่อไปก็ Set Land Arrow นี่ โมเดลคือแบบสวยมากทุกคนดูแบบสวยมาก ผมชอบมากโมเดล add-on นี้ ต่อไปก็เบเรลร็อก เป็นดาบกันเนาะ นี่เป็นดาบหัวเบเรียล อะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เอ่อ อะไรนะ พวก monster ในเกมนี้ เอไม่ใช่ดีใน add-on นี้ก็มีหลายตัวผม แต่ผมไม่อยาก ผมขี้เกียจรีวิวเนาะ ก็ ก็ไปหาเล่นเองครับผม อ๋อแล้วก็ ใครที่อยากเล่น add-on นี้ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปผมเนาะ เหมือนเดิมเลย โอเคครับผม นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับผมเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผม แล้วก็ใครที่อยากติดตามแล้วก็อยากดูคลิปใหม่ๆของเราก็ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับผมเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม ก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย ไว้เจอกัน คลิปใหม่ครับผมเนาะ
Ay, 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 ay.